โกสนต้นนี้ ใบหงิกๆม้วนๆ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่เป็นโกสนไทยนะคะอันนี้เป็นโกสนที่ ไม่ได้ผสมพันธุ์ เหมือนอันนี้นะคะ อันนี้วันนี้จะให้ชมต้นนี้นะคะ โกสนต้นนี้ มีใบม้วนๆ สีชมพูขอบนะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะ สวยงามตามนี้เลยนะคะ แต่ต้นนี้นะคะ มีความหมายมากกว่าโกสนทั่วๆไป นะคะ ก็คือ ตอนนี้มีแขนงสี่แขนงแล้ว แล้วเวลาออกใบใหม่อันเนี้ยก็จะเป็นสีเขียว ก็เหลืองนะคะ เขียวก็เหลือง พอแก่ก็จะออกสีชมพูนะคะ โกสน เป็นไม้หนึ่งที่แม่ชอบมากนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าต้นนี้มีความหมายก็คือ พี่สะใภ้ชำมาให้นะคะ พี่สะใภ้ปักชำมาให้ จากต้นพันธุ์ของแม่นะคะ ตอนนี้ แม่จากไป15 ปีแล้ว แต่สิ่งที่แม่ชอบ แล้วก็ต้นไม้ของแม่ ก็ยังขยายพันธุ์ได้ต่อไปนะคะ ต้นนี้ มีคนซื้อก็คงไม่ขายนะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ ที่เป็นต้นพันธุ์ของแม่จริงๆ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมความสวยงามของโกสนต้นนี้นะคะ แต่ไม่ทราบชื่อนะคะ